สวัสดีค่ะพัชรนันท์นะคะ วันนี้บริษัท TAC ที่ปรึกษาบัญชีและกฎหมายจำกัดนะคะ วันนี้จะเป็นวันพุทธาภิเษกค่ะ เป็นจังหวัดที่ 3 นะคะ จังหวัดเชียงรายค่ะ วันนี้จะมาที่วัดแสงแก้วโพธิญาณนะคะ วัดครูบาอริยชาติค่ะ วันนี้จะเป็นพิธีบวงสรวงพระธาตุพนมจำลองทองคำนะคะ เป็นพิธีพุทธาภิเษกด้วย พิธีสมโภชพระธาตุพนมจำลองทองคำด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้เราได้มีพิธีพุทธาภิเษกผ่านมาแล้ว 2 จังหวัดนะคะ ก็คือที่นครศรีธรรมราชค่ะ ที่วัดพระมหาธาตุค่ะ และวัดชัยโยวรวิหารค่ะ ที่จังหวัดอ่างทองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศในงานกันนะคะ
นะโมทัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมทัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา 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 สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ